รถคันนั้นมันมีป้ายทะเบียน
อูด หนอกเดียว
หน่อหายหรือเปล่า งั้นก็มีหน่อเดียวแล้วแหละ
แต่ว่า
อืมทำไมมันอยู่แต่ข้างขวาเนี่ยมันอยู่ข้างซ้ายนะมีไหม
มา
มีนู่นไง มันขายไปตายแล้ว
อันนี้ ไก่งวงป่ะ
เออนี่ไก่
อ่า
เอ้ย
งวง
นกกระจอกเทศค่ะ
ไม่ใช่ นกกระจอกเทศ
ไก่นี่คือไก่งวง
โอ้
ไก่งวงตัวเบ้อเร่อเลยนะของแม่นะ
มาสิ
เปิดกระจกก็ได้ลูกที่เห็นมันเปิดอยู่ไอ้รถข้างหน้า ไม่ได้ถ่ายครับ
มันมีแต่สัตว์ไม่อันตรายอุ้ยแต่เขามีรั้วด้วยเนี่ย รั้วไฟฟ้าน่ะ เขากลัวมันวิ่งจิกเรา ทำไมขนที่หลังมันหายไปไหนหมด
เดิน มันเป็นเลย
ดูดิ
มัน
เอออยู่ด้วยกันได้ด้วยอูฐกับ
ขนหายอ่ะ
อูฐอะไรนี่อะอูฐนี่มันลูกอูฐ
อุ้ย ดูสิมันจิกอะไร
มันลูกอูฐ
กินเห็บมาน้ำไม่รู้
อ้าว อ๋อมันหางหางอูฐ คิดว่าอ่า
เอาขาย
นกกระจอกเทศกวักหาใครอ๋อหางอูฐ
แม่ มันโดนไฟช็อตหมดแล้วหรือเปล่าปีกมันเนี่ย
อ๋อมันเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำค่ะ
ขนหาย นอกจากนกแล้วนอกจากนกอื่นๆยังมีนกพิราบนกพิราบมีทุกที่จริงๆระวังนะฮะ
เราจะเข้าไปตรงนี้ครับตามไม่ได้ไปเราจะได้เที่ยวที่แบบที่น่ากลัว
เข้าไปเลยไง
สูงพุทธเรือแต่ว่าน่ากลัวเนี่ยคืออะไร
ยังมันช่วงใกล้ feeding แล้วไง เขาคงไปเตรียมของก่อน อันนี้คงเป็นเนื้อทั้งหลายแหละ นี่ไงเหมือนไส้กรอกเลย ใกล้ช่วง feeding เราไม่ได้เข้าทางเขาเข้าทางนี้แต่ไม่ใช่เราไม่มียีราฟอยู่ข้างในคงเป็นอาหารสัตว์
ยีราฟ
เข้าไม่ได้หรอก
นี่ไงพ่อ เจอพ่อยัง เจอพ่อยังพ่อเจอตัวเองยัง ตูดใหญ่
เออ หน้า หน้างอคอหัก
ๆตูดใหญ่
นั่นแหละ เพื่อนเจอเพื่อนแล้ว
มองหน้ามองหน้า
โอ้แต่ ถ้าเกิดเขาวิ่งออกมา
ๆรั้วไฟฟ้าก็เอาไม่อยู่ครับถ้าเขาวิ่ง พ่อเยอะเลย อ๋อพอดูจากเขาแว่นเยอะจัง
นะ
ตัวเบเยอร์เยอะเลย แล้วพ่อจะเปิดอย่างนี้ตรงไอ้นี่ปะเนี่ย
เกือบได้เดี๋ยวเห็น กล้องเดี๋ยวดู นกกาบบัว
นกกาบบัว
นกที่เห็นเยอะๆคือนกกาบบัว ส่วนนกที่มีจะงอยบนหัวนกอะไรอะอ่านไม่ออกมองไม่เห็น
นกกาบบัว
นกก็ดีเนาะไม่ไปไหนเลย ที่เราเห็นที่สนามบินดอนเมืองคือพวกนี้บิน <laughs> นก อะไรอะ นก มาราบูสโตก อันนี้กาบบัว
เขาปีน
โอ้มันสร้างรังของตัวเอง
เขาปีนกันอยู่ งงๆนะเนี่ยก็คือก็ตัวใหญ่เขาอยู่ติดติดกันเนาะ เลยคิดว่าเขา เขาปีนกันอยู่ แต่ไม่ใช่อ่ะ นี่คืออะไรคะ
กาบบัวมั้ง ไม่รู้
ปากยาวจังเลย เก็บไปเลี้ยงที่บ้านดีไหม
มันคง
นี่ไงมาตัวหนึ่ง
บินชนรถปึ้งตอนเล่น
เหมือน
ถ้าเกิดเขาบินมาชนเราทำไงอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาลายเล่นกัน
ยียีราฟ
มาลายนู่นบินมา ว้า อ่าเขามาเป็นคู่ นี่แหละตรงนี้ที่เราจะต้องไปให้อาหาร ดูสิวันนี้เขาก็ไปยืนรอตรงที่เขาให้อาหาร แต่ไม่มีคน เสียใจด้วยนะฮะ เขาไม่เปิดฮะ มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> กูไปก่อนเลยเว้ย
เอามาใกล้ๆสิ นี่นกอะไร ใหญ่มากเลย
ฮะ
นกตัวใหญ่มากเลย
อืม
นี่ตัวสูงเท่าเด็กเลยนะเนี่ย เด็กอายุประมาณ
กินคนแป๊บเดียวหมดกินนี่นี่แป๊บเดียวหมด
โอ้ยแล้ว
วันเขาพองได้ด้วย
เออแล้ว
เขาพองคอด้วยนะเหมือนพ่อพอง เหมือนแม่พองก็ได้ <laughs>
<laughs> เหนียงเหรอเหนียงเหนียง แปลว่า ถ้าอย่างนี้เขาแก่แล้วเหรอหรือยังไง มีเหนียงอะ
เขาก็มีเหนียงทุกตัวนะ เหนียงน้อยเหนียงมาก
โอ้ สวยค่ะสวยมาก อืม ตัวเล็กก็ม
ม้าลายนี่เดินไปทั่วเลย
ี
เอือเอือเอือ
โอ้นี่เขายืนเขายืนแบบเท่มากเลยอ่ะ หนูถ่ายหนู ไม่ทันแน่เลย เยอะเยอะเยอะ
ไม่รู้ว่าถ่ายไปตลอดเวลาเนี่ย
นี่นกอะไรเนี่ย
นกกาลบู อะไรนั่นไง ไอหัวงอนงอนมาลาบู
มาลา
เออ มาลาบู กาลาบู
การบูน
<laughs>
เอ้
ตูดใหญ่เหมือนพ่อเลย
ย
มีใครเห็นนี่จับตัวนี้เข้าในรถไหม จับขึ้นในรถไป ไม่ใครอยู่แล้ว
มันจะจิกเราตาย
ก็มัดปากมันอย่างเดียว
หมอนมันสวยจังเลยอะหัวมันอะ
กุ๊ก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  วันนั้นก็ได้เดิน
เดินเที่ยวไกลจังเลย มีมาอยู่ตัวเดียว
ที่ถ่ายได้แล้วนะ
ถ่ายอะไรหลง
นี่น่าจะเป็นจระเข้
ตาตาโล บ่อน้ำ
ทำไมจระเข้นอนอ้าปาก
บ่อจระเข้น่าจะอยู่ข้างใน
คงจะอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาไม่เปิด
อ่าเขาบอก
คือที่จริงสวน
สัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนน
สัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนนคนไม่มี เราต้องหลบให้สัตว์เสมอ หยัง
อันนี้ ตัวนั้นเหนียงออกขาวใช่ไหมแดง
เหนียงใหญ่ ไม่เห็นเหนียงเลย
เหนียงอยู่ข้างนู้น
หันมา ไม่เห็นเหนียงหรอกเขา ทำไมนี่แก่แล้วใช่ไหมมายืนนิ่งๆอยู่คนเดียว นกเต็มไปหมดเลย
คำขอร้องของก้อนหินครับจากพี่ปานธนพรกับเพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind กับอาร์มที่
นกเยอะยังไงยีราฟ ยีราฟมายืน คอย ดูดิปกติจุดนั้นจะเป็นจุดที่เรามายืนให้อาหาร
คูฟาเรนไฮในเช้าวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้ากันแล้วนะครับ
เนี่ยเรา เขาจะให้เราเดินมาเรื่อยๆเดินได้
แหมวันดีแบบนี้หลายๆคนบอกว่าต้องไปซื้อสลากออมสินกันซะหน่อย
ถ้าเราลงมาข้างล่างเราจะได้ยิ่งใกล้ชิดกับยีราฟ
แน่นอนครับหลายๆคนเชื่อเรื่องของมูกันก็ขอขอบคุณ
เห็นอยากใกล้ชิดเลย
แลบลิ้น
กับสลากออมสินพิเศษ
แลบลิ้นใส่พ่อ
ดิจิทัลหนึ่งปีจากธนาคารออมสินกันด้วยออมด้วยลุ้นด้วย
เขามายืนคอยอาหาร
เพลงเพราะต่อเนื่อง มากที่สุด Music Freeze Your Mind Prime กันด้วยนะครับ
แต่ว่า คนไม่มา เขาไม่เปิ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่าตามคำเรียกร้องจริงๆนะครับก่อนหน้านี้ที่ทางครูฟาเรนไฮต์ของเรานะครับได้ทำหน้ากากผ้าลายปีเสียออกมายังจำกันได้ไหมครับหนึ่งชิ้นคุณ
ดเสียใจ เขาไม่เปิ ด
วันนี้มาเจอเพื่อนๆแล้วนะคะ
นำไปใส่อีกหนึ่งชิ้นเรามอบให้เป็นการทำบุญด้วยกันให้กับสมาคมคนตาบอดประเทศไทยนั่นเองนะครับกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆโดยเฉพาะนะครับที่ร้าน Cool Anything
กติกาห้ามนำ ให้อาหารสัตว์ อ่าตรงนี้ก็มี
ขับช้าๆยี่สิบกิโลเมตรก็ที่เดิมเลยวนไปวนมา
Up จากคูดิซึม กลับเสื้อยืดสวยๆปีเสียสองลายด้วยกัน
ไม่ใช่
ยังจำกันได้หรือเปล่า
อะไร
ตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ
ครับกับลายปีเสีย
ไม่ใช่
มาใหม่
Sugar Coat
อะไร
ที่ละลูก
นะครับที่ออกแบบโดยคุณยูนปันนภัทรนะครับ
อะไรที่ล่ะ
นี่มาใหม่แล้วครับ
ดีไซเนอร์ที่เคยทำผลงานกันนะครับกับกุชชี่กันด้วยงานนี้ครับเรานำเอาลายปีเสียเก๋ๆที่เรียกโชคลาภเงิน
อู้ แรดขาว อ้าวทำอะไรกันครับเพ่
ขิด
ทอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กันแล้วอ่ะเดี๋ยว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 
และที่อุ้งมือของเจ้าปีเสียเนี่ยมีรูปหัวใจกันด้วย
ขิดกันแล้วเอาแล้วต่อสู้
เออ
บอกเลยว่าเราเรียก
เอ้า
จอดซี่ถ่าย
ความรัก
เสามันล้มแล้ว
สิ
ใครอยากคว้ากันไปแล้วก็
เดี๋ยวมันขวิดมารถมึงทำไงล่ะไอ้บ้า
งานนี้ครับ
ก็
เอ้ย
ลายทั้งหมดเหล่านี้ทั้งสองลายนะ
ขับหนีอีกทีไง
อยู่บนเสื้อทีเชิ้ต cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ความหนาอย่างพอดี
เขา ขวิดกันไม่จริงจังหรอก
มันแย่งตัวเมียกันหรือเปล่า
พอดี ให้เสื้อคงรูปสวยครับสกรีนลายด้วยเทคนิคพิเศษอย่าง
หนูว่าแย่งอาหาร
เตรียมจะขวิดกันหมดละ
ดี ทีจีนะครับ พร้อม digital printer นั่นเองนะครับ ใครอยากได้กันไปแล้วก็บอก
ไออันนี้ยังเป็นตัวเนื้อมัน
กวางป่าอินทา
เลยว่าต้องมีครับของมันต้องมีจริง
อินผาล่า
ๆ นะครับกับแนว
แบ็ค
อิน
street แบบนี้ครับการ
อิมพาลา
match up look ของคุณได้
แบล็กบัค
สบายๆงานนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะเสื้อยืดลายปีเสียสองแบบครับปกติ
ชื่ออะไรอีก นิงไกไก
พวกกวางเนี่ย
แล้วตัวละ แปดร้อยแปดสิบเก้า บาทวันนี้
ตระกูลกวาง
เก้าเดือนเก้าทั้งทีจัดให้เป็นคู่ครับ
เดี๋ยวต้องดูแบบอะไรที่
ทั้งหมดสองตัวสองลายไปเลยครับ
น่ารักน่ารักเนี่ยโอ
ในราคาพิเศษ
้
จ่ายแค่ตัวเดียวแปดร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเฉพาะสั่งซื้อผ่านแอป
ปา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 ดาปาดาปาดาปา หนูว่า
Coolism นะจ๊ะ
สัตว์ที่เขาดุอยู่แล้วไม่น่ากลัวหรอกแต่สัตว์ที่มันไม่ดุแล้วมันจะกลัว
กดคลิกเลยครับของมันต้องมีก็ต้องซื้อวันนี้เก้า เดือน เก้า ครับ
อันนั้นทำอะไรกินข้าวกันเหรอ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด
อืม มันกินพวกกันเดียวกันเองอ่ะมันกิน
Please Your Mind ที่ Cool Fahrenheit โดยสลากออมสิน
อ้อย
ได้เวลาให้อาหารกัน
พิเศษดิจิทัลหนึ่งปีลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวมกว่า
มีตัวผู้ไม่กี่ตัว
สาม ล้านบาทรายละเอียดเพิ่มเติมโทร
ตัวเมียหมดเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดถ้าให้ฉันแข่งกับเธอ
เขาไม่ให้ไว้เขายาวแน่เลยอุ้ยไป ดูตัวอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก เห็นนู่นไหม
นะ
เห็นเขายาวๆเกลียวๆนั่นไหม ตัวอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
อ่ะอ่ะ
มั่ว
อีกสักครู่ที่
สวยอ่ะ
Cool Fahrenheit
ตัวนี้ก็ไม่เข้าพวกอ่ะโอ้แต่มีเยอะลูก
เดินก็แอ๊บนั่งก็แอ๊บนอนก็ยังแอ๊บอ่ะ จะไม่ให้กดแอปทั้งหมดได้ยัง้ไง
โอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงเพราะและช้อปปิ้งไปพร้อมกัน
มองเห็นมองเห็นมองเห็น
Coolism Application เปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณฟังเพลงได้ช็อปเพลินด้วยกับ
เขาคิดว่าเรามาให้อาหารเขาเปล่า
Cool Anything ช้อปปิ้งออนไลน์ที่คัดสรรทุกไลฟ์สไตล์เพื่อชาว cool และ cool ยิ่งขึ้นกับคะแนน Cool Degree ที่จะเปลี่ยนเป็นสิทธิพิเศษดีๆให้คุณ
เดินในนี้แบบไม่เกรงกลัวใคร
ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store
กลัวไหม
ยิ่งฟังมาก ยิ่งช็อปมากยิ่ง
ถูกไหม
ครับ
cool มาก เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนเงินของเราให้เป็นโอกาสกำไร
วันนี้เรามาเจอพวกเดียวกันนะครับ
หมายถึงตัวไหน
กับกองทุนกรุงศรี เค เอฟจี
อูฐ
Tech และ
แรด
เค เอฟ เอช Tech ที่เน้นลงทุนไปกับการเติบโตของหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Amazon Microsoft Apple
มาเจอพวกเดียวกันแล้วนะคะ
เขาเอาเขา
ผ่านกองทุน
อ่ะ
ออก
ต่างประเทศ
สวย
หมดเลยอ่ะ
ชั้นนำกองทุนหุ้นเทคโนโลยีต้องบ
อ่ะ
ทำไมปล่อยให้มันไว้เขา
ลจกรุงศรีกับผู้ส่ง
เหมือนกิ่งไม้
ยาวเลย
ชี้ชวนโทร
เลยอุ้ยฟ้านิ่งเชีย
ศูนย์สองหกห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีกองทุนนี้ลงทุนกระจุกตัวในหมู่อุตสาหกรรม
นั่นแหละตัวตัวนี้เห็นไหม
จึงมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมากควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขและความเสี่ยงและขอคำแนะนำเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนผมเจมส์เรืองศักดิ์ครับ
นิ่งเลย มา เขา
ใครมีปัญหากับผมเข้ามาได้เลย ทั้งผมร่วง ผมบาง หัวล้าน ผมไม่กลัว เพราะผมใช้
โอ้ยแช่โคลนอยู่
Revive ดูแลเส้นผมแบบครบวงจร
โอ้เขา
เซรั่มขวดเงินลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมเซรั่มขวดดำ
เขาเขา เขาจะ
นั่นนั่นตัวอะไร
บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะเมื่อใช้คู่กันเส้นผมหนาขึ้นในสี่
อ่า buffalo buffalo
เห็น
แล้วคือ
สัปดาห์
ป่า
ตัวอะไรกัน
สู้ได้ครบ
รีบ
ตัว
จบวงจร
ไปเลยตัวใหญ่
ใหญ่ๆตัวน่ะ
ผมขาดหลุดร่วงผมขาดหลุดร่วงต้อง
ต้องรีบไปก่อน
วิลดิบีส
fight ด้วย Revive สั่งซื้อสินค้าโทรศูนย์สอง
วี ดีบี
ศูนย์ ห้าสี่ เก้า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 
อ๋อ
ไม่ทันให้หนูถ่ายวิลดิบีเลยหู
และที่แอป Coolism เวอร์ชันใหม่ น้องตินพูดตามแม่นะนอติลุส
พี่ครับมองหน่อยครับ ฮัลโหล
ครับมาลงมองหน่อยนะคร
ทูน้อง อื
ั
มเอา
บจ๊ะเ
เย้
ใหม่ค่ะ
อ
นอติลุสทู
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
ไม่ใช่สิคะ
ไอ้นี่รีบไปไกลๆหน่อยโอ้โห
นอ ติลุสทู
โอ้มาริมถนนเลยจอดรอไว้ก่อน
พูดถึงนอติลุสทูน่าทีไรก็ต้องนึกถึงความนุ่ม
โอ้เขายังใหญ่เลย
แน่น ไม่เหมือนใครทุกที เพราะคัดเฉพาะทูน่าชั้นดี
ไปก่อนแล้วแม่โอ้ยมันวิ่งไล่กันแมวแล้วเว้ย
เลือกทูน่าที่ใช่
พ่อจ๋ามันไม่วิ่งไล่หรอกมันชิน
เลือก แก๊งผมเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องไปให้สุด ทำงานก็ต้อง
เขายังอยู่กันร่วมกันได้ ยืนอะไรนิ่งๆ
เฮ้ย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 กูไปก่อนเว้ย
เขาไม่ขวิดหรอก ได้ยินเสียงไหม
นี่
เขาทำไมเขาเอียง
งัวต่างประเทศน่ารัก
เออ
อันนั้นต่างหากไอ้นั่นต่าง
เอ้ยนี่สวยอ่ะ
นี่แหละตัวนี้ที่ไปไม่ยืนไปเข้าพวก
เอ้ยเขางามสง่ามากเลย
ไอ้พวกนี้แหละที่จะขวิดเนี่ยไอ้พวกที่เขาเล็กๆเนี่ย
สวย นี่คือ เขาเขาแปลกๆนะ
อ๋อนี่เขาย่ามาให้
ระวังนะ
ระวังตัวข้างหน้านะ อ่ะเพ่เข้มมา
บ๊ายบา ย
อุ้ยตัวนั้นสีดำเมี่ยมเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้ทำไมตัวอื่นวิ่งหนีล่ะ
ดุอะไร
เขาตั้งใจจะไปหาเพื่อนนะเปล่า จะวิ่งมาทางเรา มันแบ่งเป็นตัวเมียตัวผู้ไหมอ่ะดูไม่เป็น โทรศัพท์ไม่ว่างหาข้อมูล
จากแอร์เอเชียศูนย์บริการรถยนต์คอกพิทคุ้ม
หล่อจังเลยฮะ
หล่อจังเลยอ่ะ
มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีดำ
เอ๊ะ สีดำ
กระโดดสูง นี่แหละ ทำไมเขา อ๋อ หนูรู้แล้วเขาหันไปทางเดียวกัน หันไปทางรถอาหาร
อาหาร
ใช่ไหม หันไปทางรถอาหาร โอ้
ให้แค่เนี้ย มีจ่าฝูงคุมอยู่
นู่นน่ะตัวนู้นน่ะเนาะดูเขาสิ
ตัว ไปกันหมดเลย
เริ่มไปกินกันแล้ว
เขาก็มีต้นมงต้นไม้ใบหญ้าให้กินระหว่างที่ไม่มีอาหารนะ คิดว่า
โรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวอีกต่อไป แค่ป้องกันอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากภายในด้วย
โอ้ชีวิตเนาะ
เอส โอ เอ็ม คอดี้ทิเบตแอนภูฏานสารสกัดธรรมชาติถั่งเช่าสองสายพันธุ์จาก
อุ้ย ดูสิดูตัวนี้เขา
อะไร
ทิเบตและภูฏานเทียบเท่าแบบบดผงถึงสามพันมิลลิกรัมช่วยฟื้นฟูและบำรุงร่างกาย
จะไม่เหมือน เขาเขาเกลียวอันนี้เขาสวยสวยกับทุนสง่าเลยอะ
เพราะสุขภาพเป็นเรื่องที่เราไม่ได้
หนูว่าเขาหาย
สั่งซื้อสินค้า
อายุเยอะแล้ว
ไป
โทรศูนย์สองศูนย์ห้าสี่เก้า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 และที่แอปคูลิซึมเวอร์ชันใหม่
มั้งเนี่ย เหมือนกิ่งไม้เลยอะลูก เนาะ เป็นกิ่งไม้เลยอะ
ถึงเวลาเปลี่ยนสู่ประกันรถ
อืมอืม
ที่รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า
ลาดาดา
รู้ใจกับ